สวัสดีครับ วันนี้พา มาชมเตาไฟฟ้านะครับ มาดูว่าการเลือกเตาไฟฟ้านะครับ ให้เหมาะกับบ้านเราเนี่ย เป็นแบบไหนดีนะครับ ก็วันนี้ขอประเด็นเรื่องพื้นที่แล้วกันนะครับ ถ้า พื้นที่ของท่านนะครับ มีพื้นที่วางยาวใหญ่นะครับ ก็ แนะนำเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ย น่าจะกว้างนะครับ เห็นไหมครับ หน้าเขาจะกว้างนะครับ เหมาะสำหรับการวางในพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ นะครับ ขาก็อยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็จะกินพื้นที่เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวเตาเลยมาอีก นะครับ ก็ประมาณ หกสิบ เซนนะครับ แต่ถ้าพื้นที่เป็นล็อก และแคบนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ดีกว่า แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าหน้าเขาเนี่ย ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ไม่ไกล นะครับ ไม่ไกลนะครับ ไม่ยาวนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นความลึกลึกลงไป นะครับ ก็ปิ้งได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีพื้นที่มากเลือกแบบนี้นะครับ ในการวางเตาไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าพื้นที่น้อยก็เลือกแบบแนวลึกคือเตาประเภทนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับ วัดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็ใช้พื้นที่ในการวางนะครับถึง หกสิบเซนติเมตรนะครับ นะครับ ต้องเผื่อไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีสายด้วยนะครับ ตรงนี้นี่นะ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ท่านใช้พื้นที่แค่ครึ่งหนึ่งครับ ประมาณ สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด เซนนะครับ คือรวมตรงนี้ไปแล้วนะฮะ ก็วางได้เลยนะครับ นะครับ สรุปนะครับ ถ้าพื้นที่ในการวางเตาปิ้งย่างนะครับ มีพื้นที่เยอะก็ตัวนี้ นะครับ หรือปิ้งย่างปริมาณมากก็ตัวใหญ่ไปเลยนะครับ นะครับ แต่ถ้าพื้นที่วางน้อยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ แนวลึก นะครับ แนวลึกนะครับ ใช้หน้าแค่ประมาณ สามสิบเอ็ด เซนนะครับ แต่ลึกลงไป นะครับ ก็ปิ้งย่างได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ